มีอยู่ในใจครับว่าไง
อยากทราบว่าเจ้าบ่าวประทับใจอะไรในตัวเจ้าสาวสามข้อค่ะ
ตอบแทนหมดจบ
เป็นคนน่ารักครับ อยู่ด้วยแล้วสบายใจ คุยด้วยแล้วเหมือนรู้ใจกันมานาน
โอเคโอเคค่ะ ขอซองที่หนาที่สุด ผ่านสิ่งที่ชอบของพี่ปุ๊กปิ๊กมาแล้วเนาะก็อยากทดสอบความแข็งแรงนะ ของเจ้าบ่าวหน่อยสักหน่อยเอ่อขอ ขอสักห้าทีค่ะ ได้ไหมคะเพื่อนเจ้าบ่าวด้วยค่ะต้องช่วยกันค่ะ
กอดคอให้เลยได้นะครับผม เราเอายังไงผมกอดคอเจ้าบ่าว
เอาค่ะห้าทีค่ะ
นับให้ด้วยครับผม
อ่ะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่ ห้า โอเคไม่แกล้งไม่แกล้งโอเคค่ะ
อ่าสำหรับประตูนี้นะคะก็คือชอบอะไรที่สุดในตัวพี่ปิ๊กหมายถึงอวัยวะส่วนไหนที่มองแล้วรู้สึกว่ามัน charming มากแบบมองแล้วแบบเอ้ยนี่คือเสน่ห์
ดวงตาครับ
ขอขอเหตุผลด้วยค่ะ
มองตาแล้วรู้สึกดี
มองแล้วเห็น โอเค ค่ะค่ะ
ค่ะก็ ประตูนี้นะคะก็คือเราเห็น step เจ้าสาวกันมาอยู่ที่คือทำงานที่วอร์ดเจ้าสาวมีโชว์ step บ้างอะไรเงี้ยทีเนี้ยอยากเห็น step เจ้าบ่าวบ้างสักนิด
ขอเพลงหน่อยครับขอเพลงหน่อยครับ
มีเพลง
ขอขอเพลงแดนๆหน่อยครับ แดนๆแดน
เอ้ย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 
ขอเจ้าบ่าวเดียวครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
เอ่อเมื่อกี้เราได้ทดสอบเอวของเจ้าบ่าวไปแล้วนะคะ ทีนี้ขอมาทดสอบความแข็งแรงของคอเจ้าบ่าวหน่อยได้ไหมคะ
ไม่เคยร้องเลย
อันนี้ค่ะช่วยกัน อันนี้แบ่งกันนะคะให้พี่เอแล้วก็เพื่อนๆค่ะแบ่งกัน
พี่ขออึ้งเดียวเดี๋ยวงานไม่จบ
เดี๋ยวขอเพลงสักหนึ่งบทเพลงนะคะ เอาเป็นท่อนฮุกก็ได้ค่ะนิดเดียว สาวรอฟังอยู่ค่ะพี่
เอาเอาต้นลุงฟังเขา ให้เพื่อนเจ้าบ่าวให้เพื่อนเจ้าบ่าวร้องหน่อยร้องเลยอะไร
เลยไปมาตรฐาน
หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง
ที่เอ่อเป็นปุ๊กปิ๊กเป็นเพื่อนรักของพวกเรามานานมากเลยนะคะ ถือว่าเป็นค่อนชีวิตเลยก็ได้เนาะวันนี้นะคะเปิ้ลอ่ะมีคาถาให้พี่เออ่ะมอบติดตัวไว้ตลอดไปนะคะ เป็นคาถาบูชาเมียนั่นเองค่ะ ให้พี่เอนะคะ อ่านแล้วก็จำไว้ด้วยนะคะ <laughs> อ่าเสียงดังฟังชัดนะพี่เอนะ
มอเอียเมียจำเอาไว้ให้ขึ้นจิต อย่าได้คิดหือเมียสักครั้งหน เกิดเป็นคนมีเมียแล้วต้องอดทน มัวแต่บ่นจำเอาไว้อย่ามีเมีย
เราเล่นนะคะ ค่ะเป็นด่านสุดท้ายนะคะ ซองก็จะหนักหน่อยนะพี่เอนะ <laughs> เราเล่นค่ะ ค่ะ
เอาจริงเลย
ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ
นะโมตัส
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธิลาโภ นะโมพุทธายะ เบิกตาย่ำดี นะโมพุทธายะ
ขึ้นเลย ขึ้นจะว่าไปนำบ่ นี่ละนี่ละอยู่นี่ละ